น้ำเต้ากันไฟ น้ำเต้าถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่เชื่อกันว่าใช้สำหรับเรียกทรัพย์เรียกโชคลาภและเป็นเครื่องป้องกันอัคคีภัยที่พระเกจิอาจารย์ดังๆหลายท่านนิยมจัดสร้างกัน และที่ขึ้นชื่อลือชาที่สุดก็คือน้ำเต้ากันไฟของท่านเจ้าคุณสังฆวรานุวงศ์เถระ หรือที่คุ้นกันในนามเจ้าคุณสังฆวราแห่งวัดพลับนั่นเอง ซึ่งท่านได้วิชานี้มาในขณะที่ออกธุดงค์โดยได้ไปพบกับศาลาพักร้อนกลางป่าหลังหนึ่งเข้า ซึ่งบริเวณโดยรอบของศาลาหลังนั้นถูกไฟไหม้เสียหายไปทั้งหมด แต่ทว่าตัวศาลากลับไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลย เมื่อท่านได้เดินดูรอบๆก็พบว่าที่บริเวณอกไก่ของศาลานั้น มีน้ำเต้าลูกหนึ่งแขวนเอาไว้ เมื่อลองทำการเทน้ำเต้านั้นดูก็พบกับคาถากันไฟบทหนึ่งบรรจุอยู่ภายใน ท่านจึงได้นำติดตัวกลับมาด้วย ในภายหลังเมื่อวกกลับไปที่ศาลาหลังนั้นอีกครั้ง ก็พบว่ามันถูกไฟป่าไหม้ไปหมดแล้ว เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก และเมื่อได้ประจักษ์ในอภินิหารเช่นนั้น ท่านจึงได้สร้างน้ำเต้าบรรจุคาถาออกแจกจ่ายแก่ศิษยานุศิษย์จนเป็นที่เลื่องลือ สำหรับน้ำเต้าที่ท่านเลือกนำมาสร้างเป็นน้ำเต้ากันไฟนั้น ท่านจะเลือกเอาแต่ผลที่มีลักษณะตรงตามตำราระบุเอาไว้ และต้องแก่จัดมากๆ แล้วนำมากว้านเอาเนื้อในและเมล็ดออกให้หมด หลังจากนั้นจึงลงอักขระเลขยันต์และปลุกเสกตามสูตรโบราณการสร้างน้ำเต้ากันไฟอย่างถูกต้อง ซึ่งนับว่าเป็นการยากมากๆ ดังนั้นสุดยอดเครื่องรางน้ำเต้ากันไฟของท่านเจ้าคุณสังฆวราเท่าที่ได้พบเห็นกัน จึงมีจำนวนน้อยมาก และก็มีขนาดที่ไม่แน่นอน นอกจากนี้บางลูกก็มีการถักเชือกหุ้มและลงรักปิดทองไว้ แต่บางลูกก็ไม่มีครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงเจ้า Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม